เราจะว่ายทวนน้ำไปวางไข่ ตรงนู้น ก้อนเหลืองๆนี่โคตรเบื่อเลย อยากกินก้อนสีม่วง อันนี้ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์นะครับที่เราซื้อมาเป็นเหยื่อปลา มันจะกินไหมอะ
เปิดคลิปกันมาด้วยฉากน้ำท่วมนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Nus Explorer นะครับ วันนี้เราจะไปสำรวจอยุธยานะครับว่า น้ำยังท่วมอยุธยาอยู่หรือไม่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางอยู่ริมคลองนะครับ น้ำก็ขึ้นมาสูงมากครับ
ตรงนี้อย่างน่ากลัว ต้นไทร แบบต้นใหญ่มากอ่ะอายุเกือบ100 ปีคือใหญ่มากๆแล้วก็มีรากเยอะมากๆครับ ไปต่อครับ
ตรงนี้เราจะข้ามมาถึงทาง รถไฟนะครับ ข้างบนก็เป็น Airport Link นะครับ ที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดินทางกันต่อนะครับผม นี้เราต้องลอด ใต้ทางด่วนลงไปนะครับ ทางมอเตอร์เวย์นะครับผม มอเตอร์เวย์นี่ก็มุ่งตรงไป พัทยาหรือไปอยุธยาก็มีนะครับผม ต้องทะลุออกไปด้านนอกนะครับนี่ต้องก้มมากๆเลยนะครับ เงยหน้าขึ้นมาก็ปักเลย เจอน้ำท่วมอีกตรงนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่ลำบากยากแค้นมากเลยครับผม วันนี้ผมไม่ได้เดินทางด้วยเส้นทางที่คุ้นเคยนะครับ เป็นเส้นทางที่ผมตาม GPS นะครับ เพราะผมไม่ได้ไปอยุธยาในตัวเมืองมานานนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ รังสิตนะครับ ชายขอบนนทบุรีครับตรงนี้น่าจะเป็นดอนเมืองนะครับผม ก็รถติดนะครับ อย่ามาเส้นนี้เลย ผมแนะนำเลยนะ แต่ตอนนี้เราก็จะมา ซิ่งแล้วนะครับ ถนนโล่งๆแล้ว เพื่อจะฝ่าออกไปจากกรุงเทพไปได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ชายแดนของกรุงเทพครับ ตอนนี้ น่าจะเป็นดอนเมืองนะครับ ถนนก็เริ่มโล่งแล้วนะครับ โอ้ แท็กซี่ตัดหน้า เดี๋ยวเราก็แวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ ดูที่ว่า140 บาทเนี่ยผมจะไปกลับได้หรือเปล่า ก็วิ่งมาสัก พักหนึ่งนะกล้อง ติดหมวกก็จะแบตหมดครับ ใต้เบาะที่รกๆอันนี้แต่เรามีพลังงานที่มันซ่อนอยู่ อันนี้ผมใช้จาก ไอตัว ของเก่านะ ที่เราถอดออกมาจากรถแล้วเพราะว่า ไอที่ตัวล็อกมันเสีย เราเชื่อมต่อเข้ากับแบตที่เราชาร์จไฟมาแล้วที่เราซื้อที่ชาร์จมา แล้วก็โอเคขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับทุกคน ปิดแบต เสร็จแล้วซ่อนไว้ใต้นี้ ชาร์จไป สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอคลองหลวง ก็ตอนนี้เราอยู่ ปั๊มน้ำมัน อะไรวะ บางจากครับอยู่ข้างปั๊มน้ำมันข้างหลังนี้ก็เป็น แมคโดนัลล์นะครับแล้วข้างหน้านี้ผมเพิ่งเข้าเซเว่นมา เดี๋ยวเรากินแซนด์วิชแป๊บนึง นี่ผมอยู่บนถนนหมายเลข32นะครับสายเอเชียอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยครับก็เป็นถนนที่ผมไม่ได้ใช้มานานนะครับตั้งแต่ตอนที่ ขึ้นไป ในนครสวรรค์ พิษณุโลกแล้วไปต่อที่ อะไรนะเชียงรายครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าสู่ จุดหมายปลายทางแรกของเราวันนี้ ไป Let's go เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเข้ามาที่บริเวณ วัด ที่เราจะเข้ามา ในวัดแรกนะครับผมก็มีอาหารปลาขายอยู่ข้างวัดนะครับ และวัดที่เราจะเข้ามาก็คือวัดพนัญเชิงนั่นเองนะครับ ซึ่งวัดพนัญเชิงวรวิหารนี้ก็ เล่ากันว่าได้ก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ก่อนสถาปนา กรุงศรีอยุธยามาแล้วนะครับผม เป็นวัดที่เก่าแก่และยาวนานมากนะครับ มีทั้งวัฒนธรรมชาวไทยและจีนอยู่ ภายในวัดนะครับผม อันนี้ผมก็เลี้ยวเข้าวัด มาแล้วนะครับเพื่อจะหาที่จอดรถครับ ท่านผู้ชมครับก็จะเห็นป้ายอยู่ด้านซ้ายมือผมเดี๋ยวผมจอดรถก่อนครับรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดไม่ยากนะครับเข้ามาแป๊บเดียวครับ เราก็เดินทางกันมาถึงแล้วนะครับวัดพนัญเชิงครับผม มาทำอะไรวะเนี่ย คือตอนนี้ก็คือ ไม่รู้จะไปไหนอะ
ไปตรงสว่างสว่าง
<laughs>
คนโคตรเยอะเลย เอาลงไปเป็นอาหารปลาสักทีนึงอิ่มเลย
ยังขายของไม่ทันเลยพี่ขายอาหารปลาเนี่ย
ห้องน้ำไปทางไหนว่าปวดฉี่เป่งเลย คนโคตรเยอะ รถด้วย รถก็มาทางนี้ได้นะ อ๋อเราจะไปซื้ออาหารปลานี้แน่เลย เราไปซื้ออาหารปลาดีกว่า หน้าวัดมีซุ้มเดียววะเนี่ย
เอาเลยอันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
10 บาทเหรอ
ซื้อเยอะๆได้ไหมแม่
คือตอนนี้คือเราเอาเท่าที่มีก่อนนะ40มาก่อน ถุง10 บาทหมดเลยเหรอ โอเค เอาข้าวโพดดีกว่า4 ถุง โอ้โห ต้มยำ ตรงนี้น้ำมันแรงนะครับ เหมือนว่าปลามันว่ายทวนน้ำกันนะมันเป็นปลาแซลมอนหรือเปล่าวะเนี่ย เราจะว่ายทวนน้ำไปวางไข่ ตรงนู้น เราต้องหาอะไรกินระหว่างทางก่อน กินก็ไป ขี้แมว มันเหมือนขี้แมวลอยมามากกว่า ที่จะเป็นอาหารปลา คือมันได้กินไหมเนี่ย แล้วมันก็ไปรวมมันจุดเดียวตรงนู้นอีกดี คือมาให้ตรงนี้ก่อนมั้ง ยังไง ปลาเพียบอะเหมือนมันมาหลบน้ำอยู่ตรงนี้ ใจเย็นเดี๋ยวว่า เรือใหญ่เรือเกลือ ไม่เห็นกินเลยวะ แม่งเบื่อแล้วแน่เลย เย้ยก้อนเหลืองๆนี่โคตรเบื่อเลย อยากกินก้อนสีม่วง เฮ้ยเหมือนขนมปังมันจะกินกันมากกว่านะครับ ไอ้ก้อนข้าวโพดนี่คือมัน ไม่ค่อยกินแล้วเปล่าวะเนี่ย แต่ว่ามันกินอยู่นะครับ ขยะยัดถุง ปลาเบื่อ ปลาไม่ค่อยกิน อันนี้ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับที่เราซื้อมาเป็นเหยื่อปลา มันจะกินไหมอ่ะ โอ้โหกินว่ะ อย่างเร็วอะครับ ไม่เหมือนในข้าวโพดเหลืองเลยมันไม่ค่อยกิน ไปแล้วครับ หมดอย่างเร็วครับ เป็นโฮลวีตอย่างดีครับของใหม่ๆเลยครับ ร่อนแม่งเลย หายไปไหนแล้ววะ ตัวหายไปอย่างรวดเร็วอะ โอ้โห เฮ้ย ร่อนไปไกลอ่ะไม่ได้กินนะมั้งไกลขนาดนั้น อ่าฮะ ขยำ กลมๆอุ้ยหายไปเลย ไม่จมนะ ใช่ น่าจะเป็นแมววัดที่นี่มากกว่า แมวกำลังนอน ประวัติศาสตร์ที่ยังคงเอาไว้ซึ่งรูปลักษณ์เดิมแล้ว หาอะไรกินก่อนดีกว่า